สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมครับผมนะครับ พี่วุฒิแกก็มาดูรถนะครับ
แต่งเร็วมากครับคันนี้
นี่ คันนี้เมื่อวานเขาก็มาดูนะนี่
ฮะ
จัดเต็มเลยคันนี้นะ
ดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดังที่นี้
จัดเต็มนะพี่คันนี้
แฟน เฮ้ยรถแฟนน้องมุก
อู้สวย
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขายังเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่า
ก็พี่ดินด่วนแกมาเยี่ยมเยียนครับผม นะครับ มาดูรถแกหรือเปล่า คันนี้น่าจะเสร็จอยู่ประมาณ วันนี้ก็ไม่พรุ่งนี้นะครับ นี่ครับ
ลองกล้อง
สวยครับคันนี้สวยสวย เมื่อคืนพี่อันแกทำประมาณถึง โอ้ น่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมั้งครับ ผมก็นอนอยู่อู่นี่แหละครับเมื่อคืน นะครับ เมื่อคืนเสียอันแกก็ทำจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งมั้ง
นี่
ครับนั่นแหละ เห็นแกทำ <laughs> ผมนอนอยู่หน้ารถ
เรื่องส่งนะ
ครับโอ้ย้อนแสงมาก มืด
ดูก็มีป้ายแล้วนะ
<laughs> แน่นอน ดู อันนี้เปลี่ยนเหล็กราวบนนะครับผมนะครับซื้อเหล็กมาแล้ว เพื่อจะคุมผ้าใบนะครับ โอ้ สวยครับคันนี้สวยสวย
แม็กคิดจะซื้อรถดำมาขับเอง เป็นครั้งแรกที่ช่างพัดบ้านโป่งทำสีนะครับสีคันนี้
สีสวย
แฟนน้องมุกครับ
สีน้ำเงินนะ
แต่งแล้วนะครับก็มี บางคนเลส
โคเลนนะตัวนี้
ก็ฝาครอบ ท่อ
คนสวยสวยครับ
หางหมา ระบบไฟน่าจะเดิม
จัดเต็มนะคันนี้
เลส
เฮดสีก็งามครับผมนะครับ สีออกสีน้ำเงินนะครับ
ก็ โคน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันคือกระเด็นไกลแท้ ครับ
แล้วแต่ชอบครับ
ก็อยากให้รถเสร็จเร็วๆนั่นแหละครับผมนะครับมันจะได้ไปวิ่งงานเนาะนะครับ มันไม่ได้วิ่งมา2 อาทิตย์ละอาทิตย์2 อาทิตย์ละนะครับ ทำเสร็จก็จะได้ไปวิ่ง ยางก็ใช้ไปก่อนนะครับผมนะไปเรื่อยๆเรา โอ้คันนี้ก็จะทำสีหรือเปล่า เนี่ยบางคนผมถอดออกนะ นี่ เพราะว่าตอนนั้นยางระเบิดครับเส้นนี้ ตีบางคนพังนะครับ ตุ้มปุ๊บ มันหยุดไม่ทันมันก็ ฟาดกับบางคน พังเฉยเลย ถอดไว้บ้านก็เท่าแก่ซื้อมาแล้วครับผมนะครับ อะไรครับผมนะครับ ทำไปเรื่อยครับผมนะครับ พี่วุฒิแกก็ถามว่าอยาก ได้รถพ่วงนะครับว่าจะซื้อเองรถพ่วง รถเป็นไง อนาคตต่อพ่วงไหมพี่
โอ้
<laughs> ลากพ่วง
ไม่ละ
เฮ้ย
มีงานวิ่ง
เนาะ
โอ้ยางเดี๋ยวสอนนี้อย่าง แม่งเอารถมาลัดคิว
นั่นแหละ
ใช่ไหม
อุตส่าห์รถมาลัดคิวนั่นนี่
หรือว่าจะ
<laughs> รถพี่วุฒินะครับ โอ้ ดูไป นี่ก็ รถที่ พี่วุฒิแกมานะครับคันนี้รถแก รถแรงรถแรงตอนเดียว โอ้ตีเกอร์ไหม เดี๋ยวขอเรากันนะตีเกอร์นี่หลายแท่ นะครับ แจ๋วแจ๋ว นี่รถหากินแกนะครับนี่ไปใส่มาใส่นี่ เอาไปตลอดครับคันนี้ มาดูรถเสียอันครับผมนะครับ นี่เป็นคนเหล็กมาให้ผมนะครับเมื่อวานพามาซื้อเหล็ก นะครับ นี่รถ เสียอัน รถแรงรถแรงรถหากินเหมือนกันครับนี่ ไปเรื่อยๆโอ้น็อตเอียงมาค่าอยู่นี่ นี่ก็ตกใส่รถเขายางหัวกันอีกนะครับ
ใส่ได้อย่างใหญ่ อันนี้นี่ ว่าเขา
อันนี้ก็ช่างเตรียมมาเหล็กขึ้นแล้วครับเหล็กขึ้นก็ จะวางบนเพราะว่า แกเราออกเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ ดู เละเทหมด เพราะว่า โดนหินใหญ่บ้างอะไรบ้างครับบุบหมดเลยนะครับเหล็กพวกนี้ บุบหมด
นี่ก็ บ๊ายบายครับผม
กระบะนะ สงสารตัวลูกมากนะครับมันเก่าแรงนะครับ เก่ามากเลย เถ้าแก่ก็บอกว่าอยากได้ใหม่อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่มีตังค์นะครับ เศรษฐกิจของแพง ค่าวิ่งยังถูกครับผม นะครับ ดูเหล็กที่เลาะลงมานะครับ
ไปก่อนนะ
ครับพี่ ครับ ฟ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนต่อที่นี่
ด้วยคุ้มทองก่อน
อ๋อ ครับ มีติ๊กเกอร์บ้างไหมนี่ ติ๊กเกอร์ ไม่มีเลย หมดเนาะ มีแต่คนขอเนาะ มีแต่คนเอาเนาะ ติ๊กเกอร์นี่
เดี๋ยวค่อยเอา
ไม่ว่าแต่ใครแหละ <laughs> เอาติด ติดจนลายตาหมด <laughs> รถนะครับ นี่ พี่แกจะกลับแล้วครับผมนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวแกก็จะมาใหม่นะครับ มาดูรถอีกนะครับ นี่รถเกี่ยวพี่อันคันนี้หรือเปล่า ไม่รู้ของพี่อันหรือของใครนี่ จอดหลังร้านแกนี่นะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆ นะครับผมนะครับ เกี่ยวกับรถบรรทุกเรานี่แหละนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับผมที่ติดตามอยู่นะครับผม แล้วก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ